รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เริ่ม สวัสดีครับ
ครับผม
ขอต้อนรับพี่น้องทุกท่านเข้าสู่รายการแสงประทีปมีคำตอบกับผมอาจารย์พร้อมทีมงานของเรานะครับ วันนี้นะครับเรามีหัวข้อคำถามที่ว่า แผ่นดินสวรรค์เป็นของคนเช่นเด็กเล็กๆเหล่านั้นมีความหมายว่าอย่างไรนะครับวันนี้เรามาฟังคำตอบจากอาจารย์ด้วยกันนะครับ
ครับก็ ในความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่มีโอกาสได้มาพบกันอีกครั้งนะครับในรายการแสงประทีปมีคำตอบในวันนี้ก็ตามที่นำเสนอไปแล้วนะครับว่าแผ่นดินสวรรค์เป็นของคนเช่นเด็กเล็กๆนั้นมีความหมายว่าอย่างไรในพระคัมภีร์องค์พระเยซูคริสต์ได้ใช้คำอุปมาหลายเรื่องนะครับถ้าหากว่า เราไม่ฟังดีๆเราจะไม่เข้าใจถึงแม้เป็นคริสเตียนบางครั้งอ่านพระคัมภีร์อ่านไปอ่านมาก็ยังไม่ค่อยเข้าใจนะครับผมจะอ่านในพระวจนะของพระเจ้าก่อนนะครับจากในพระธรรมมัทธิวบทที่19ข้อที่13 14นะครับได้มีใจความดังนี้บอกว่าขณะนั้นเขาพาเด็กเล็กๆมาหา พระองค์เพื่อจะให้พระองค์ทรงวางพระหัตถ์และอธิษฐาน แต่เหล่าสาวกก็ห้ามปรามไว้ ฝ่ายพระเยซูตรัสว่าจงยอมให้เด็กเล็กๆเข้ามาหาเราอย่าห้ามเขาเลยเพราะว่าชาวแผ่นดินสวรรค์เป็นของคนเช่นเด็กเหล่านั้นเมื่อพระองค์ทรงวางพระหัตถ์บนเด็กเหล่านั้นแล้วก็เสด็จไปจากที่นั่นเป็นธรรมเนียมที่มารดาจะพาลูกๆมาให้รับบีหรือว่าอาจารย์นะครับอวยพร ลูกๆของตนเองและนี่คือเหตุผลที่ ทำให้มารดาเหล่านี้มาห้อมล้อมองค์พระเยซูคริสต์ในวันนั้นบรรดาเหล่าสาวกของพระองค์นะครับก็เห็นว่าเด็กๆไม่ควรจะมาทำให้พระอาจารย์เสียเวลาเพราะเด็กๆสำคัญน้อยกว่าสิ่งที่พระองค์ทรงกระทำนั่นคือในความคิดของบรรดาเหล่าสาวกแต่พระเยซูทรงยินดีต้อนรับเด็กๆมีความเชื่อวางใจไว้วางใจที่จำเป็นสำหรับที่จะเข้าอาณาจักรของพระเจ้าหรือแผ่นดินของพระเจ้าเป็นเรื่องสำคัญที่เราจะต้องแนะนำให้เด็กๆรู้จักพระเยซูและตัวเราเองก็ต้องเข้ามาหาองค์พระเยซูคริสต์ด้วยท่าทีแบบเด็กเช่นเดียวกันแล้วด้วยการยอมรับด้วยความเชื่อและไว้วางใจเราสาวกคงลืมคำสอนหรือคำที่พระเยซูตรัสเกี่ยวกับเด็กไปเสียแล้วนะครับถ้าเราดูในมัทธิวบทที่18ข้อที่4-6พระเยซูประสงค์ให้เด็กเล็กๆเข้ามาหาเพราะพระองค์ทรงรักเขารักเด็กและเพราะเขามีท่าทีที่มนุษย์จำเป็นต้องมีเพื่อจะเข้ามาหาพระเจ้าพี่น้องพระองค์มิได้หมายความว่าสวรรค์มีไว้สำหรับเด็กพวกเดียวไม่ใช่นะครับแต่หมายความว่า คนเราจำเป็นต้องมีท่าทีไว้วางใจแบบเด็กๆจิตใจเด็กๆพร้อมจะเปิดรับนะครับพร้อมจะเปิดรับพร้อมจะเชื่อพระเยซูเชื่ออย่างเรียบง่ายเชื่ออย่างเรียบง่ายเป็นภาพที่ตัดกันอย่างเด่นชัดกับความดื้อดันหรือดื้อดึงของพวกผู้นำศาสนาซึ่งปล่อยให้การศึกษาทางด้านศาสนาและความเจนจัดทางโลกนะครับเข้ามาเป็นอุปสรรคกีดกั้นหรือกีดขวาง จนไม่มี ความเชื่อในพระเยซูแบบเรียบง่ายนะครับพระเยซูถูกวิพากษ์วิจารณ์ใช้เวลามากไปกับคนกลุ่มคนที่ไม่สมควรเด็กๆเช่นกลุ่มเด็กๆหรือกลุ่มคนบาปนะครับในมัทธิวบทที่9ข้อที่11หรือคนเก็บภาษีแล้วก็ในพระธรรมลูกาบทที่15ข้อ1ข้อ2แล้วก็บทที่19ข้อที่7นี่นะครับมีบางคนรวมทั้งเหล่าสาวกก็คิดว่าพระเยซูน่าจะใช้เวลากับผู้นำคนสำคัญสำคัญระดับประเทศระดับบิ๊กบิ๊กอย่างนั้นนะครับนะคนสำคัญและผู้ที่น่าจะใช้เวลากับบรรดาผู้ที่เคร่งศาสนามากขึ้นเพราะนั่นเป็นวิธียกระดับฐานะของพระเยซู และหลีกเลี่ยงคำวิพากษ์วิจารณ์แต่พี่น้องครับพระเยซูไม่จำเป็นต้องยกระดับฐานะของพระองค์ เพราะพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าอยู่แล้ว เพราะพระองค์ทรงเป็นพระเจ้า และทรงต้องการพูดกับผู้ที่ต้องการพระองค์มากที่สุดใช่ไหมในเวลานั้นผู้ใหญ่ไม่ไว้ใจพระเจ้าเหมือนเด็กเล็กๆนะครับสิ่งที่เด็กต้องการเพื่อเกิดความรู้สึกมั่นคงคือ ท่าทีแสดงความรัก และสัมผัสที่อ่อนโยนจากผู้ที่ห่วงใยเด็กไม่เรียกร้องว่าต้องเข้าใจทางชาวปัญญาเสียก่อนเด็กเด็กจะเชื่อหากเชื่อในพระองค์เด็กวางใจหากเชื่อในเรานะครับพระเยซูตรัสว่าทุกคนต้องเชื่อในพระองค์ด้วยความเชื่อแบบเดียวกับเด็กนะแบบเดียวกับเด็กเราไม่จำเป็นต้องเข้าใจความลี้ลับทุกอย่างของจักรวาลพี่น้องเพียงรู้ว่าพระเจ้ารักเราทรงจัดเตรียมการอภัยโทษให้เราก็เพียงพอแล้วนะครับไม่ได้หมายความว่าเราทำตัวเป็นเด็กๆไม่ยอมโตแต่หมายความว่าเราควรจะพร้อมที่จะวางใจในพระเยซูแบบเรียบง่ายแบบเด็กนี่คือความหมายที่พระเยซูคริสต์ทรงอธิบายว่าแผ่นดินสวรรค์เป็นของคนเช่นเด็กนี้คือมีความถ่อมใจเข้ามาหาพระองค์ไว้วางใจในพระองค์แบบเต็มที่ นะครับก็ต้องขอขอบคุณสำหรับทางผู้จะทำรายการนะครับที่ได้ทำหัวข้อเหล่านี้ขึ้นมาผมเชื่อว่าเมื่อพี่น้องได้ยินได้ฟังอย่างนี้พี่น้องก็หวังว่าพี่น้องจะเข้าใจในพระคัมภีร์ข้อนี้เป็นอย่างมากนะครับ
ครับผมเข้าใจแล้วใช่ไหมครับว่าพระเยซูทรงเปรียบนะครับเปรียบเทียบเด็กๆว่าต้องมีหัวใจนะครับมีท่าทีเหมือนเด็กเล็กๆนะครับเหล่านี้บางทีผู้ใหญ่นะครับอาจจะมีความ กังวลวิตกกังวลอะไรเงี้ยนะครับในพระเจ้าแต่เด็กๆไม่เช่นนั้นนะครับเมื่อเด็กๆนั้น อยู่กับพ่อกับแม่นะครับเขาจะมีความวางใจเด็กๆไม่เคยคิดเลยนะครับว่าวันนี้เขาจะกินอะไรเขาจะต้องเจอพยันอันตรายอะไรไหมเขาไม่เคยคิดนะครับแต่เมื่อเขาอยู่กับพ่อกับแม่เขาเนี่ยเขามีความอุ่นใจ และวางใจว่าพ่อแม่จะเลี้ยงดูเขาอยู่กับเขาเขาจะปลอดภัยนะครับพระเจ้าเช่นเดียวกันพระองค์ทรงมีพระประสงค์และน้ำพระทัยให้หัวใจของเรานะครับให้มีท่าทีเหมือนเด็กเล็กๆเหล่านั้นนะครับพระเยซูคริสต์ถึงบอกว่าชาวแผ่นดินสวรรค์นะครับเป็นเหมือนผู้ที่มีจิตใจเหมือนเด็กเล็กๆเหล่านั้นครับพี่น้องหวังว่าวันนี้นะครับ ความหมายนะครับ จะทำให้พี่น้องนั้นเข้าใจมากขึ้นนะครับเรียนรู้พระวจนะของพระเจ้ามากขึ้นสามารถที่จะเติบโตขึ้นนะครับในทางของพระเยซูคริสต์เจ้าได้นะครับสำหรับวันนี้แสงประทีปมีคำตอบนะครับหมดเวลาแล้วนะครับขอลาจากท่านผู้ชมไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรขอพี่น้องช่วยติดตามรับชมด้วยนะครับวันนี้ขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพรครับสวัสดีครับ
ครับครับผม